สวัสดีทุกท่านยามเย็นนะครับผมทุกท่านเรากำลังทำการการไข่ไหมเนาะหรือว่าครอบไข่ ไหม นะครับผม เราก็จะแยกมาเนาะ จะตัวเล็กตัวใหญ่จะตัวใหญ่เราก็ใส่ห้าสิบแม่นะครับผมถ้าเป็นตัว ถ้าเป็นตัวเล็กเราก็ใส่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบนะครับทุกท่านอันนี้ตัวใหญ่อยู่เราก็ใส่ห้าสิบนะครับ ใส่ไป แล้วก็ครอบนะครับท่านครอบให้เรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับผมสักเจ็ดโมงนะครับผมเราก็มาเก็บไข่ไหม นะครับผม ใส่เข้าไปเรื่อยๆให้ครบนะครับผม นะ พอครบแล้วเราก็นำมาครอบไข่แบบนี้นะครับผม ก็ครอบลงไป เราใส่ถาดเนาะถาดละสิบสอง สิบสองปากหรือสิบสองแผ่นไข่นะครับทุกท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางนะครับผมสำหรับท่านที่สั่งนะครับผมแต่ว่าท่านใดที่สั่งเข้ามาทีหลังนะครับท่านถ้าไม่พอพรุ่งนี้ก็จะจัดส่งในวันถัดไปเนาะเพราะว่าเราจะจัดส่งอยู่สองวันนะครับผม ก็น่าจะเพียงพอกัน วันนี้ออกเยอะมากนะท่าน สิบกระด้งนะครับผมสองถาดนะครับผม แม่บี้เต็มเลยนะครับผมทุกท่านไม่ต้องกังวลเนาะได้ครบกันทั่วทุกคนอยู่แล้วนะครับผมตัวผู้ที่เราแยกออกนะครับ แล้วก็ใส่กระด้งไว้นะครับทุกท่าน เผื่อพรุ่งนี้ตัวมีออกเยอะอะไรเราจะได้ผสมได้อีกทีหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดี